เกือบทศวรรษกับการขับเคลื่อนงานเพื่อพัฒนาการเอื้ออำนวยให้เพื่อนเยาวชนสามารถเติบโตอย่างสร้างสรรค์ ของกลุ่มเยาวชนกาวันกีตอ ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้ได้เรียนรู้ว่า อุปสรรคที่ส่งผลต่อการพัฒนาของกลุ่มเพื่อนเยาวชนคือ การขาดความรัก ขาดการเติมพลังจากครอบครัว ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เอื้อให้เยาวชนสามารถก้าวข้ามความท้าทายในชีวิตได้
จากประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมา พบว่าการที่เด็กและเยาวชนมีปัญหาหรือต้องเผชิญปัญหาในการใช้ชีวิตนั้นสาเหตุสำคัญก็มาจากครอบครัวที่ขาดความอบอุ่น เด็กไม่ได้รับความใส่ใจหรือว่าการให้เวลาจากครอบครัว ซึ่งตรงจากจุดนี้ทำให้เด็กและเยาวชนต้องไปแสวงหาจากภายนอก ซึ่งอาจจะต้องแลกมาด้วยเงินทอง ทรัพย์สิน หรือร่างกาย หรือศักดิ์ศรี แต่ผลลัพธ์ที่ได้แทนที่เขาจะได้รับการตอบสนองความต้องการตรงนั้น กลับกลายเป็นทางที่จะนำไปสู่อบายมุข ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด การพนัน การมั่วสุมทางเพศ แล้วก็ขาดการศึกษาต่อ แล้วก็ยังส่งผลไปถึงการที่ว่าอาจจะนำไปสู่การที่เด็กและเยาวชนจะนิยมความรุนแรงต่อไป
กลุ่มเยาวชนกาวันกีตอได้ตระหนักถึงสุขภาวะของครอบครัวเยาวชนในพื้นที่ตำบลกระเสาะ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ที่ต้องเผชิญความท้าทายในชีวิตรอบด้าน และเผชิญต่อความไม่เป็นธรรมของสังคม ที่จะคอยกดทับซ้ำเติมอย่างไม่สิ้นสุด จึงมุ่งส่งเสริมการเอื้ออำนวยให้ครอบครัวเยาวชนได้รับการฟื้นฟูจิตใจเสริมพลังอำนาจภายใน และเสริมทักษะในการดูแลตนเองและสมาชิกในครอบครัว ให้สามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข นำพาครอบครัวอย่างเป็นธรรม โดยได้รับการสนับสนุนจากสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนา ภายใต้โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายเยาวชนผู้นำ เพื่อหนุนเสริมกระบวนการสันติภาพปาตานี การจัดกระบวนการเรียนรู้ครอบครัวสันติภาพผ่านการสื่อสารเชิงสันติวิธี ได้ดำเนินการขึ้นท่ามกลางความสนใจจากครอบครัวเยาวชนกลุ่มเป้าหมาย ปลัดอำเภอมายอ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกระเสาะ กำนันตำบลกระเสาะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระเสาะ ผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ เข้ามาเรียนรู้ร่วมกัน ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้สึก รับฟังความต้องการระหว่างกัน ทั้งเยาวชนและวัยทำงานจนเกิดความเข้าใจกัน
มีความรู้สึกว่าครอบครัวได้เปลี่ยนไป จากแต่ก่อนนี้คือครอบครัว ไม่ได้สนใจครอบครัวเท่าไหร่ลูกๆก็ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงไม่ได้สนใจคือทำงานอย่างเดียว แล้วก็ตอนนี้ที่ได้ได้ร่วมกับครอบครัวสันติสุข ก็ดีใจ ทำให้ครอบครัวดีขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น
นอกจากนั้นทางผู้เข้าร่วมได้ร่วมกันฝึกฝนทักษะการสื่อสารเชิงสันติ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ครอบครัวเป็นสถาบันทางสังคม ที่คอยอนุบาลฟูมฟักให้ต้นกล้าแห่งสันติภาพในใจเยาวชน มีพลังที่กล้าแกร่ง เติบโตทำหน้าที่พลเมืองที่ดี และพร้อมทำหน้าที่สร้างสรรค์ชุมชนและสังคมให้เกิดความสันติต่อไป
Lepas ada masuk โครงการครอบครัวสันติภาพ ni, boleh ambil situ. Cara-cara yang ajar kecek dengan anak, we faham kata วัยรุ่น nak duduk lagu mana. Uh, saing-saing saing saya tu kita kena faham kata supaya kata saya supaya dengan saing kita. Uh, lepas tu uh, ya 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 nak nak วัยรุ่นnak nak pakai apa lah ni. Uh, nak pergi kana. Kita kena faham kata cara-cara ya duduk tu kita tak boleh tak boleh tak boleh keras sangat. Ha, kita kena faham dia situ.
ผลผลิตจากเวทีการปลุกพลังสันติภาพในครอบครัวเยาวชนในวันนั้น ได้ทำให้เพื่อนเยาวชนได้เข้ารับการศึกษาในระบบ ออกมาใช้โอกาสของตนเองในการเรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ และคอยช่วยเหลือประคับประคองครอบครัวของตน ที่กำลังเผชิญความท้าทายของชีวิต ด้วยฐานพลังที่มั่นคง
วันนี้ก็ได้ เรียนต่อที่คณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการ เพราะว่าครอบครัวได้สนับสนุน ก็ จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัว ค่ะ
การจัดกิจกรรมเพียงครั้งเดียวไม่อาจจะแก้ปัญหาให้กับครอบครัวหรือสังคมได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อย หากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นโอกาสในการสร้างพื้นที่ในการเรียนรู้ร่วมกันของคนในครอบครัวหรือชุมชน กลุ่มเยาวชนกาวันกีตอก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นการจุดประกายความคิด หรือพลังบางอย่างในหัวใจที่ทุกคนมีให้ลุกโชน และมาร่วมกันแลกเปลี่ยนในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณทุกการสนับสนุน และยินดียิ่งที่จะเชิญชวนทุกคนร่วมสร้างความเป็นเพื่อนด้วยความเป็นธรรมต่อไป ตริมากาเซ กลุ่มเยาวชนกาวันกีตอ รายงาน